สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของมหาลาภนะคะ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมค่ะ 2568 ค่ะ ก่อนอื่นเลยดูเด่นหน้าปกของเขางวดนี้ก่อน 2 ตัวนะคะ 8 กับ 5 นะ 2 ตัวแล้วก็มี 2 ตรงนี้มี 2 ตัว 6 ชุดนะคะ มี 8 1 8 4 8 5 5 2 5 8 5 9 ค่ะ ล่างสุดเลยตรงนี้ 5 ตัวมี 7 4 1 6 5 ค่ะ ดูแนวทางงวดที่แล้วใครตามหน้าปก เด่น 5 กับ 2 นะคะ 2 มานะ มี 5 2 5 4 5 6 2 1 2 6 2 9 2 6 ติดที่ 2 ตัวล่างนะคะ งวดที่แล้วเขาเข้าหน้าปก มหาลาภ ย้อนหลังเขานิดนึงเริ่มเข้าแล้วก็หลุดเริ่มหลุดแล้วก็เข้า หลังจากที่งวดที่แล้วหลุดมาเข้า ออก 3 2 4 ล่าง 2 6 ค่ะ 2 ติดที่ หลัก 10 บนล่างเลยงวดเนี่ย ถือว่าเข้าบนนะคะ แอดจะเน้นที่บนเนาะ1 เดือน 8 6 8 8 กับ 5 เข้าแล้วจะหลุดไหมดูแนวทางเขา ค่อนข้างที่จะเกเรนิดนึง เข้าหลุดเข้าหลุดอยู่นั่นแหละ <coughs> ดูในเล่มกันค่ะ เด่นหน้าปกงวดนี้ ตรงนี้ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย 110หน่วยงวดนี้ค่ะเน้นที่หลักร้อยเน้นที่4กับ8หลัก10เน้นที่3กับ5หลักหน่วย6กับ0ล่าง10ล่างเน้นที่0กับ3หน่วยล่างเน้นที่4กับ5นะคะใครอยากแคปได้เด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นี่ ดูงวดที่แล้วเขาเข้าไหมหน้านี้ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเขาก็จะหลุดเรื่อยๆหลักร้อยมี3ติดมาอยู่นะแต่ไม่ใช่ตัวเน้นเนาะ มี2หลักหน่วยหลุดหน่วยบนหลุด10บน2มาอยู่2 4เนี่ยดันให้2 4 10หน่วยประมาณนี้ค่ะหน้าแรก โบเบนั่งนี่ไม่มีตัวเลขเราเน้นแค่ตัวเลขเนาะ พญาบึ้ง801เห็นอยู่นะ ฟ้าประทานตัวใหญ่มาก ฟ้าประทานงวดนี้ค่ะ เต็ง1เต็ง8รอง1นะคะ ฟ้าประทานรัตติการนารนอ2ตัวบนล่างมี80 82 84 89 10 12 14 19ตัวเน้น ตัวรองไปอีกมี3 30 32 34 39ค่ะ ฟ้าประทานเดี๋ยวดูงวดก่อนของฟ้าประทานก่อนเข้าป่ะ หลุดเลยจ้าให้เด่น7เด่น8งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ฟ้าประทาน คัมภีร์รวยงวดนี้ เด่น0รอง3ค่ะ ดูตัวนี้ค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึง เด่น0รอง3บนล่าง เด่น0กับ3ตัวเน้นมี02 06 08 31 32 38 39ค่ะ ข้างล่าง3ตัวคู่ใจ งวดที่แล้วเด่น5รอง6ค่ะ มี62ด้วยนะ ตรงนี้62บนล่างนะคะ ออก26ล่างเนาะ เขาเน้นที่บนกับล่าง เอ็ดคัมภีรวย ประมาณนี้ค่ะ งวดนี้ ตัวเลขใหญ่มากเลยมหาลาภ ใครที่ชอบไอ้นี่ก็จะ ตัวหนังสือค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวเลขเขาจะใหญ่ เลขมหาลาภงวดนี้เด่น5รอง7กับ4นะคะบนสุดก่อน บนสุดเลยเด่น5รอง4ชุด3ตัว ล่างสุดชุด2ตัวค่ะของ มหาลาภเด่นชุด2ตัวน่าลุ้นระวังเบิ้ล เดี๋ยวดูของเก่า เทียบก่อน มีเข้าไหม อีกแล้ว เด่น9รอง8กับ2ค่ะงวดที่แล้ว2มา ดู2ตัวเขาเข้าไหม2ตัวมี2อะไรมั่งไม่มานะคะ ให้2 5ประมาณนี้เข้าแค่ตัวเด่นนะคะ หน้านี้มีเลขผีบอกหลังสุด เลขผีบอกไม่ค่อยเข้าไม่เคยเข้าเลยแหละ งวดที่แล้วก็ไม่เข้าเลยจริง นี่ค่ะ งวดที่แล้ว อ้าวต่อไปเลย แม่วันงวดนี้ค่ะ เด่น8รอง7ค่ะแม่วัน ตัวใหญ่มาก มี 81 80 82 84 89 ค่ะ 71 70 72 74 79 ค่ะบนล่างนะคะ งวดที่แล้วเด่น3รอง9ไม่เข้านะคะ แม่วันหลุดงวดนี้จะมาไหมแม่วันเข้าบ่อยนะ ของแม่วันงวดที่แล้วค่ะ หน้านี้ เจ้าพ่อมหาลาภบนเขาเอาข้างบนก่อนเด่น 1รอง9กับ2ค่ะมีชุด3ตัว ชุด3ตัว แล้วก็2ตัวค่ะล่างชุด2ตัว เจ้าพ่องวดที่แล้วเด่น5รอง8กับ4นะคะ เด่น5รอง8กับ4ข้างล่างน่าจะมี42ออก24นะ ตรงนี้ค่ะ งวดที่แล้ว ตัวหนังสือเยอะมากใครชอบอ่าน 8ประโยชน์สุดแจ่ม หลังปก โอ้ เยอะช่วงนี้ ยังไม่ถึงตัวเลขอีกเหรอคะเคล็ดลับเสริมดวงค้าขาย ใบมะยม มาแล้ว ต่อไปเลขเหล็กไหลค่ะ <coughs> เหล็กไหลงวดนี้ค่ะเด่น3รอง4ค่ะ มี31 30 38 41 40 48 49บนล่างค่ะ3ตัว3ตัว4ชุด มี2 3 9 6 3 0 1 4 9 2 4 0ค่ะอาจารย์บุญหลาย เหล็กไหลเทียบของเก่าก่อน เข้าแค่ตัวเด่นนะจ๊ะให้4เด่น4รอง0ด้วยนะ ให้4 6 4 6 4 7 4 8สวยมาก4 6ไม่มา งวดนี้3กับ4นะคะเหล็กไหล ฟันธง เอาดูข้างบนก่อน เด่น5กับ0ค่ะ2ตัวมี59 58 51 08 07 05ล่างสุดเลยงวดนี้ ชุด3ตัว2ตัวเด่น รอง4กับ7หน้านี้งวดที่แล้ว เด่น2รอง0กับ1ให้29อ้าว27เหมือนกันเลย ตัวแจ่มๆเข้าแค่ตัวเด่นนะคะ งวดนี้1จะมาไหม หลังปกค่ะเอาครึ่งเล่มก่อนเนาะ เส้นทางรวยให้4ค่ะงวดนี้ มี4 3 4 5ค่ะเหนือเซียนเลขเหนือเซียนให้5 5 0 5 3 5 6พ่อแก่เด่น7กับ1นะคะ2ตัวมี7 6 1 2 5 4ค่ะพ่อแก่ งวดนี้ใครอยากแคปได้นะคะ1 2 3 4 5ดูครึ่งเล่มล่างเลย เอาชัดๆครึ่งเล่มล่าง อาจารย์เทพสถาพรเด่น9กับ2นะคะฟันธงให้8 8 2 8 5 8 9ค่ะฟ้าสั่งรวยเด่น6รอง3ฟ้าสั่งรวยมี6 5 6 8 6 9 3 1 3 4เลขปลดหนี้ชุด2ตัวงวดนี้ มี2 5 2 9 0 3 0 6 0 3 1 4 1 2ค่ะ งวดที่แล้ว เจ้าไหนให้เข้ามั่ง เส้นทางรวยให้62ออก26นะ แล้วก็มีพ่อแก่ในติดบนให้24ด้วย มี5986มี24ด้วยนะเลขพ่อแก่ อาจารย์เทพสถาพรก็ให้เด่น4เหมือนกันค่ะ2ตัวไม่เข้าเนาะ ฟันธง2เห็นไหม แต่จับคู่ไม่เข้าเด่น2กับ ประมาณนี้ค่ะงวดที่แล้ว งวดนี้ งวดที่นี้ใครอยากแคปไปดูแคปได้ค่ะ ฟันธงให้8นะงวดนี้ จบการบรรยายหนังสือมหาลาภงวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ